มาแบ่งปันแนวทางเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยลาววันนี้ จะได้ ไม่พลาดสำหรับแนวทางของรัฐบาลประจำงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมนะครับในชุด เต็ม ชุดหวยใบฟ้าพารวยนะครับหลังจาก ไลฟ์สดข่าวที่แล้วก็ ให้ตัวเด่นให้ตัววิ่งเงินล้านไปแล้วนะครับอ่ะวันนี้มาดูกันว่าจะเป็นตัวไหนอย่างไรเนาะอืม อ่ะ อ่ะมาช้านิดหนึ่งพี่น้องนะปกติก็จะมาช่วงเที่ยงๆ อ่ะไปธุระพึ่งมานะพี่ อ่ะมาช้าดีกว่าไม่มานะครับอ่ะ อ่ะมาทักทายกันนิดหนึ่งนะกันนะครับระหว่างผู้สื่อผู้รับวันนี้นะ จะเฉลย ข้อสอบ การบ้านเบื้องด้านหลังก่อนนะ ให้ลอกการบ้านรัฐบาลว่าอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ตัวไหน เนาะเอาจัดจัดเถอะ อ่า ทักทายกันนะ อยู่แถวไหนกันอย่างไร ต่อไปหน่อยนะ ไปเร็วเด้อ ไปยาวๆไปเร็วๆนิดหนึ่งนะ ไม่พูดมากอ่ะ วิ่งรถห้าเน้นห้าแปดห้าเจ็ด นะครับเน้นห้าแปดห้าเจ็ด นะ พิเศษปกติ วี ไอ พี เน้นปกติและ วี ไอ พี อ่ะ ต่อไปลาว ไปไว้ได้เพียงป้องว่าโดน ลาวนะครับ เลขตัวนี้พี่น้อง ตรงกับทะเบียนรถของตัวเองเลยนะ คำนวณแบบไหนมาลักษณะไหนก็ได้ตัวเดียวนะครับเน้นที่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเอ้ย แปดเจ็ดเจ็ดแปดและเก้าเจ็ดเจ็ด อ่ามันอยู่ในตัวนี้ไหมแปดเก้าเก้าแปดแปดเจ็ดวิ่งรูดแปด ทะเบียนเป็นเจ็ดแปดเก้าเนาะก็ได้ลงอยู่ประมาณนี้ วิ่งรูดแปดนะ เน้นแปดเจ็ดกับแปดเก้า นะถ้า ลาวของอาจารย์หลุดไม่เกินสองครั้งเนี่ยอัดได้ จัดได้พี่น้องเอารีบจัดเด้อจะไปจัดซาซาได้อันแน่นอน นะ ได้ปล่อยแล้วอันเลย ไปเร็วเด้อปะนี้สิบย้อนอ่ะ ต่อไปก็พูดถึงแนวทางรัฐบาลเด้อ รัฐบาลตัวเด่นนะครับอาจารย์ให้ ตัวไหนงวดนี้แนวจากอาจารย์จะให้ดู ลอตเตอรี่ก่อนก่อนสิไปให้ตัวเต็ม นะครับอาจารย์ให้เด่นหลักอันหนึ่ง ใช่ไหมกับอะไรทุกคน ใครอยากดูเออ เด่นอะไรนะเดี๋ยวจะรวมรัดตัดตอน จะให้ลอกกันบ้านเลย ให้ลอกกันบ้านเนาะอืม นะ คราวที่แล้วหมายความว่ารัฐบาลใช่ไหม รัฐบาลอาจารย์ให้สามกับห้า ใช่ไหม ครั้งก่อน มันออก สามหกบน ย้อนอีกเมื่อวันที่หนึ่งอาจารย์ให้อะไร สามกับเก้า นั้นออกสามบนและเก้าล่าง งวดนี้ นะอาจารย์ให้ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวที่จะให้ดูตัวนี้นะ คือสีอ่านอยู่ นะครับเดี๋ยวให้ลอกกันบ้าน ใครอยากดูลอตเตอรี่เออ เดี๋ยวจะให้ดู มาไม่ทันค่ะ สิเดินหนาครับเมื่อถึงรัฐบาลจะจะไม่ย้อนเนอะ <laughs> รอดูโพสเอานะครับเออ รอดูโพสโพสเอา นะมา อ่ะ ให้เบิ่งกันบ้าน หนึ่ง สองตัวนี้คือสี่อันเด้อพี่น้อง มองเห็นไหม อ๋อทำไมเบอร์เบอร์ เบอร์บอก อืม แค่นี้ จะเล่นแค่สามหาง อาจารย์เนี่ย วิ่งหนึ่งกับหกเนาะเออหนึ่ง ประมาณนี้ นั่นล็อกกันบ้านแล้ว นะตัวเต็มนะครับอ่ะพิมพ์นะครับ รัฐบาลหวยใบฟ้า ชอบเจ็ดสีมาแต่ใสอีกวิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งได้หกไปโจมาแต่ใส <laughs> มันต้องเข้าข่ายในส่วนเลขวิ่งไหม นะครับ ในรอบ ปีนี้ปีหกเจ็ดลองไปย้อนดูนะ หลุด ไม่ถึง สามงวดนะตัววิ่งนั้นไม่ถึงนะไม่ไม่ถึง น่าจะเข้ายาวอยู่ นะ อ่ะ ตัวเต็มนะครับรัฐบาล ในห้องแนวทาง ที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์น่าจะเห็นก่อน เห็นไหมทุกคน ประมาณนี้ ชอบก็ลองหาซื้อลอตเตอรี่เบิ่งนะครับ ประมาณนี้ หกกับเก้าตัวเดียวกันอาจารย์เลยซื้อหนึ่งหกและหนึ่งเก้าเดี๋ยวในห้องแนวทางเดี๋ยวจะมีทีเด็ด <laughs> ว่าทำไมอาจารย์เล่นสองตัวนี้เพราะ ในก่อนมันเข้าพรรษามันเป็นวันอะไรทุกคน เป็นวันอะไรวันพระใหญ่วันอะไรที่เวียนเทียนกัน นะ นะมันมีที่มาที่ไปในเลขนี้เดี๋ยวจะให้ในห้องแนวทาง เห็นก่อนเด้อนะ นะว่ามันเป็นเลขอะไรยังไงนะครับประมาณนั้น นะเพราะนั้นใครอยากเข้าห้องแนวทางอาจารย์ถ้า มา ตอบคอมเมนต์นะครับเข้าห้องแนวทางฟรีอะไรก็แล้วแต่นั่นคือ พวกแอบแฝงกลุ่มมิจฉาชีพนะครับผู้ที่จะเข้าห้องแนวทางของอาจารย์ได้ต้องมีตัวตนนะครับก็โดยการ ลงทะเบียน ลงทะเบียนแบบไหนคือมีชื่อที่อยู่ในการ จัดส่งโดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของอาจารย์นี่แหละนะครับนะผลิตภัณฑ์ เค เอส เอส Plus นี่